รถไมโลขึ้นรถเด้อพี่น้อง
ไม่ได้สุดรถแล้วนะครับ
เพิ่นเพิ่นบ่เคยมาหนีเด้รถน่ารวยเนาะ
ครับมาดูอยู่
รถ มาดูอยู่แต่ว่าบ่บ่เคยเข้ามาจังซี่เนาะ
บ่เคยขึ้นจักเที่ย
ไมโลก็บ่เคยขึ้นเด้เนาะน่ะเนาะ
แม่นครับ
นอนเลยอื
วันนี้นอนสบายใจเลยครับอืม
ม
เอาข้างกายเลยครับผมทุกคน รับตาปิ๊บๆปุ่นนะ
บ่า ถามดู
เออ
ออกแค่บ่ลูกไมโล
โอเคบ่
ออกออกรัฐบาลหรือออกเพื่อนบ้านลูกไมโลครับ ไมโลบ่ค่อยสบายเด้อพี่น้องอนุญาตพาไปหาหมอก็
อืม ครับ
หมดไปพันกว่าบาท
เป็นพันกว่าบาทก็
อืมก็ยังบ่ดีปานใดเนาะบ่
ถ้าได้ซื้อมาได้นะแม่นะ แต่ว่ามันนี่แปลกเด้
เขาบ่ค่อยสบาย
เป็นมือเมื่อยได้ตัวขึ้นรถเนาะ
อืมแต่ว่าบ่เคยเห็นขึ้นรถคันนี้เทื่อเนาะ แต่ว่าคือบ่เห็นห้อยเพิ่นขึ้นข้างหลังขึ้นข้างหน้าบ่เนี่ยเนาะ อืม ไมโลครับ ไมโล ไมโลไม่สบาย ออกไหมลูกอืม ไมโลครับ ไมโลไม่สบายนะลูกเนาะ ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของหนูนะลูกเนาะไมโลครับ โอ้ แต่บ่ บ่เคยขึ้นรถน่ารวยจักเทื่อเด้อค่ะรถน่ารวยมายามใดเพิ่นก็สิจอดอยู่
ย่างไปดมซื่อๆเนาะบ่ขึ้นแม่เนาะ
เออย่างไปดม ตามทะเบียนรถเพิ่นก็บ่ขึ้นนะคะ
อืม
แต่มื้อนี้แปลกขึ้นนอนกระดิกหางดิกๆเลยเนี่ย
เออแบบสบายใจดีที่
ให้ เอฟ ซี โชคดีกับหนูนะลูกนะ
อืม
ไมโลครับจะได้มีตังไปหาหมอนะลูกนะ
ไม่รู้เอ้ยออเดอร์ละ
หนูจะได้หายไวๆนะลูกนะ ไมโลครับ
มันบ่สบายมาจากมือแล้วเนี่ย
เป็นอาทิตย์แล้ว
อาทิตย์แล้วเตี้ย
พาไปหาหมอได้สามมื้อนี่แหละยาก็
อืม
กิน
อยากให้กินอยู่
เพิ่นให้น้ำเกลือมื้อนั้นให้น้ำเกลือเครื่องกระปุก
อืม
แล้วก็ ให้น้ำเกลือไมโลเครื่องกระปุกแล้วก็ให้ยามากินแล้วตรวจเลือดตรวจนี่ยัง
อย่างนี้
ไข้ไข้ขึ้นสูงมื้อนั้นน่ะ
อืม
ไข้ขึ้นสูง
แต่จะมีแห้งขึ้นในน้องนี่เนาะ แล้วจะให้โชคได้เนี่ย
ช่วงเพิ่นไข้เพิ่นบ่ขึ้นรถก็มีแต่ขึ้นมื้อเลขออกอะล่ะขึ้นตอนสองทุ่มทะเบียนรถไถสีส้มน่ะเป็น
ครับ อืม
สี่แปดเก้าห้า เลขออกแล้วเพิ่นจังขึ้นแต่ว่าก็ไทย เอฟ ซี เบิ่งอยู่เพื่อออกเพื่อนบ้านเพื่อออกรัฐบาลไทย
ครับ
แต่ว่าก็บ่รู้ว่างวดนี้เป็นหยังคือขึ้นสองคันเนาะขึ้นรถไถสีส้มแล้วก็มาขึ้น
รถ
เออมันมีมื้อนึงอยู่มื้อ
เออเออครับ
มื้อวานคือมื้อใดขึ้นรถ ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์น้องอันทะเบียนเจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์มันไปออกออกน้อยแรกเลยหนึ่งศูนย์สี่ออกสามตัวเออว่าแมนออกศูนย์หนึ่งสี่ออกสามตัวโตดเลย
อืม อืม ครับ
กะลงบ่ท่านลงคลิปบ่ท่านเพิ่นเพิ่นขึ้นคำคำเราเลขก็ออกน้อยแรก
อืม ครับ
หมู่บ้านเนี่ย
มีแก้ตัวที่เนาะ
ขึ้นขึ้นขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ ขึ้นนั่งอยู่มอเตอร์ไซค์บักโดนเลย
อ่า
มันลงก็ลงบ่ท่านเลยไปเปิดเบิ่งออกห้าน้อยแรกออกสามตัวโตดทะเบียนรถเป็นหนึ่งสี่ศูนย์เลขออกศูนย์หนึ่งสี่ถ้าจำบ่ผิดหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
นะคะเพิ่งมาเห็นคืนนี้เนี่ย
นอนสบายใจความเนี้ยเพิ่น
กระดิกหางอยู่เด้กระดิกหางรับตา
กระดิกหางพร้อม อ่า
ไม่อยากเปิดแฟลชเนาะ
ครับ
เมโลเมโลครับ ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของหนูนะลูกนะไปเบิ่งทะเบียนรถน้ำกันค่ะ
ทะเบียนครับ
ตั้งแต่ไมโลให้โชคนี่
ครับ
อุ้ยนับบ่ถ้วนแล้วว่าบ่รู้ว่าจักงวด
อืม
หลายงวดบางครั้งก็ออกรัฐบาลไทยบางครั้งก็ออกเพื่อนบ้านแต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่น มักออกห้าน้อย ห้าน้อยแรกหรือห้าน้อยสอง
ข้างน้อยแหลกข้างน้อยสองครับ
แมนบ่ออกบนก็ออกล่างมีมือหนึ่งออกแตกสามแตก
สามน้อยเลย
แตกสองน้อยแต่ว่าแตกบนแตกล่างเข้าสามสามอย่าง
อืม ครับ
มื้อนั้นเพิ่นขึ้นรถเก๋งแรกๆเพิ่นขึ้นรถเก๋งทะเบียนเจ็ดหนึ่งสี่น้อยแรกออกหนึ่งสี่เจ็ดที่เอ่อน้อยที่สองมาออกเจ็ดหนึ่งสี่เลย
อ่า แสดงว่ามื้อต้องฟ้าวลงแตะเช้าเนาะ
แม่นค่ะ
ให้พี่น้องได้เตรียมตัวท่านเนาะ
เพราะว่าตอนนี้เวลาสามทุ่มกว่าแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่งขึ้นตะกี้นี่ก็ต้องลงตอนเช้าของพรุ่งนี้นะคะ
ครับ ครับผม
เอ่อต้องลงจังใดก็ให้มันก่อนหาโมงแลงนะก็จังสิเพื่อว่าแนวทางของเพิ่นก็มักจะออกเพื่อนบ้านนะคะ
อืม มาเลยกับ
น้อยแรกน้อยสองถ้า
ก็มาเห็นกับตามื้อนี้แหละเนาะ
ถ้าตัดข้างหน้านี่จะเป็น
อืม
ห้าหนึ่งเจ็ดนะคะตัดข้างหลังนี่จะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งแต่ว่าขันตัดเลขสองตัวนี่คือ
ครับ
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหรือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แนวทางของไมโลนี่มักจะเป็นเพื่อนบ้านห้าน้อยแรกหรือห้าน้อยสอง ประเทศลาวก็นานๆที่จะไปเที่ยวนะคะส่วนมากจะอยู่ประเทศห้าน้อยเอ่อมาเลนะคะ
อืม
เมโลครับ เมโล ให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของหนูนะลูกนะ
อ่าเขา
ปกติเพิ่นบ่ค่อยสบายเพิ่นขึ้นรถบ่ค่อยไหวนะ
เขาลองอธิษฐานดู เมียนอยู่ครับ
เป็นอาทิตย์แล้ว พาไปหาหมอได้ สามมือแล้ว
แสดงว่าอยากให้โชค
อืม
แต่แม่นนท์มีเงินซื้อยาพาไปหาหมอได้เนาะ
ตอนนั้นเพิ่นบ่สบายรอบนึงพาไปหาหมอกลับมาพ่อมันดีขึ้นเพิ่นขึ้นรถเลขออกขึ้นรถไถเลขออกสามตัวเลยงวดนั้น
อืม อ่า แม่ น้อยเลยให้ครับ
ออกออกอันห้าน้อย
ของข้าน้อยเฮาเนี่ย
หลังจากเพิ่นบ่สบายมาเพิ่นหายเพิ่นขึ้นรถก็ออกสามตัวงวดนั้นขึ้นรถไถสีส้มทะเบียน
อืม
ทะเบียนสี่ สี่แปดเก้าห้ามันออกแปดห้าเก้างวดนั้น
ครับ
เพิ่นขึ้น เพิ่นบ่ค่อยสบายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะ หมอเพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นเป็น เป็นหลายอย่างก็บ่รู้ว่าจะ
รักษาไปเนาะ
รักษาไปตามอาการเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นก็บอกบ่ได้ว่าจะได้อยู่นำเฮาโดนปานใดนะคะ
ครับผม อืม เพิ่นอายุหลายไปไหม
สองสองปีกว่าแล้ว
สองปีกว่านี่ถือว่าเท่าหลายเลยเนาะ
บ่บ่ว่าหลาย
ตามตามหลักแล้วเขาบ่หลายนะแม่สองปีนี่
บ่หลายแมวนี่ค่ะดูดีๆรักษาสุขภาพดีๆอายุได้ถึงเป็นสิบปี
เขาบอกเลยมาหมอบอกกันว่าครับอืม
แม่นแต่ว่าไมโลนี่ ถ้าอาการบ่ดีขึ้นหมอก็บ่รักบ่กล้าการันตีว่า
อืม
เพราะว่าตรวจทั้งตรวจทั้งให้น้ำเกลือทั้งตรวจเลือดตรวจหลายๆอย่าง ตั้งแต่นั้นเขาก็ซึมจังซี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าก็บ่ค่อยขึ้นรถเด้
อืมแปลกเลยเด้
เพิ่งเนี่ยล่ะไปหาหมอมาเพิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์มื้อวานนี่แหละ
อืม ครับก็
ขึ้นแล้วลงบ่ทันออกสามโตโต้ทะเบียนมอเตอร์ไซค์เป็นหนึ่งสี่ศูนย์
รถบ่รถครับ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์ออก
อืม
ศูนย์หนึ่งสี่มื้อวานนี่ออกห้าน้อย แต่ว่ามื้อนี้เขาก็ ถ่ายทำตอนสามทุ่มเนาะน้ารวยเนาะ
ครับสามทุ่มนะครับ
สามทุ่มแล้วเป็นมื้อนี้เป็นวันที่สิบเก้าเนาะ
แม่ละสิบเก้า
วันที่สิบเก้าตอนสามทุ่มเขาจะไปลงพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบนะคะ
อืม
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ว่าแนวทางของไมโลมักจะเป็นห้าน้อยแรกหรือห้าน้อยสองธรรมดาหรือพิเศษนะคะ
อืมธรรมดากับพิเศษ
ถ้าตัดข้างหน้าจะเป็นเจ็ดหนึ่งตัดเอ่อตัดข้างหน้าจะเป็นห้าหนึ่งตัดข้างหลังจะเป็นเจ็ดหนึ่งนะคะ
นอนอยู่กลางๆนะครับเด้อบ่บ่ขอนไปทางใดทางหนึ่งนะครับ
ตะกี้เพิ่นขึ้นรถอ่ะขึ้นขึ้นข้างหน้าลงข้างหลังมันก็ออกข้างหลัง
เด้อโอ้ยน้ำโลกน้ำบ่แม่
แม่น
โอ้ยเพิ่นก็นอนแซ่บเดี๋ยวเพิ่นสิลงครับบ่ล่ะ
ขึ้น ขึ้นบ่บางทีเพิ่นบ่นอนเขาก็ซื้อเอาเองเลยตัดเลยตัดหน้าตัดหลังเอาเอง
เด้อ เพิ่นนอนดีดีนะเพิ่นสิบ่ลงง่ายตามมาอยู่
มันบ่ค่อยสบายแต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นขึ้นจังใด
ต้องหาเบิ่งห้อยครับ
บ่เห็นตอนเพิ่นขึ้นเห็นแต่ตอนเพิ่นนอน
ต้องหาเบิ่งห้อยเนาะเดี๋ยวมาเลยเบิ่งห้อยนะครับ
อืม ไมโลครับ
ไฮโลให้นอนดีครับ
มันจะออกสามตัวเลยบ่ลูกบ่ลาคือนอนคักแท้ลูก
บ่เคยนอนทักปานนี้เทียได้เนาะ
แม่น
อันนี้นอนแก็บนอนเลยไหม
นอนทับไปเลย
อืมนอนแก็บนอนอันนี้ดี
ออกสามตัวตรงๆนะลูกเด้อมื้ออื่น
อืม แต่สินอนแก็บปานนี้โอ้ยแม่นล่ะบ่งานนี่ผมว่า
อื ม บ่สบาย
นอนแก็บแก็บไปแม่ชุบเบียร์เห็นแม่ไทยก็ เนี่ย
แป๊บเดียวก็ลง
เอออันนี้นอนแก็บนอนมีแห้งนะแม่
ตั้งแต่เพิ่นบ่สบายนี่เพิ่นบ่อยากลงไปไส
อืม
อ้าสรุปว่าแนวทางในคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของน้องไมโลนะคะไมโลแมวแสนรู้นะคะเพิ่นบ่ค่อยสบายพาไปหาหมอได้สองสามมื้อแล้ว นะ ให้น้ำเกลือครึ่งกระปุกค่ะ นะคะ ทะเบียนรถน้ารวยนี่ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งตัดข้างหน้าจะเป็นห้าหนึ่งเจ็ดตัดข้างหลังจะเป็นหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ตัดข้างหน้าจะเป็นห้าหนึ่งข้างหลังจะเป็นเจ็ดหนึ่ง เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้องไมโลแมวแสนรู้นะคะ
ค่ะนนทิยาจะสรุปคลิปไมโลแมวแสนรู้ขึ้นรถนะหลวยนะคะ งวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกเจ็ดนะคะ ทะเบียนรถเป็นห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ ไมโลเพิ่นลงข้างหน้านะคะนนทิยาก็เลยตัดเป็น ห้าหนึ่งเจ็ดเป็นตัวเน้นนะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเป็นตัวรองนะคะ เลขสองตัวจะเป็นห้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเป็นตัวเน้นนะคะห้าเจ็ดเป็นตัวรองทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แนวทางของไมโลมักจะเป็นเพื่อนบ้าน ฮานอยตอนเย็นๆฮานอยแรกหรือฮานอยสองนะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของน้องไมโล ไมโลแมวแสนรู้ขึ้นรถนะหลวยนะคะ